สวัสดีครับนักเรียน เราก็จะมาศึกษาเกี่ยวกับเรื่องทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์กันต่อนะครับ จากความรู้เดิมจากในคราวที่แล้ว ความสามารถของนักวิทยาศาสตร์ จะต้องมีความสามารถในขั้นพื้นฐาน ก็คือจะต้องมีกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ที่เราเรียกว่า scientific process ซึ่งเป็นกระบวนการที่นักวิทยาศาสตร์ใช้ในการค้นคว้าหาความรู้ ที่เกิดขึ้นจากธรรมชาติ อย่างมีระบบ โดยจะต้องมีองค์ประกอบที่สำคัญอยู่ 3 อย่างที่นักวิทยาศาสตร์ต้องมีก็คือ 1. รู้จักวิธีการทางวิทยาศาสตร์ที่เราเรียกว่า scientific method จากนั้นจะต้องมีเจตคติทางวิทยาศาสตร์ scientific attitude ก็คือจะต้องมีลักษณะคุณลักษณะนิสัยเป็นยังไง อันที่ 3 ก็คือต้องมีทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ในการค้นคว้าหาความรู้ก็คือ scientific skill วิธีการทางวิทยาศาสตร์ อันนี้เราได้พูดมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับว่า วิธีการทางวิทยาศาสตร์มันมีกระบวนการหรือขั้นตอนเป็นยังไง เริ่มจากหมายเลขหนึ่งใช่ไหม ไม่ใช่นะครับ ลองคิดดูนะครับ หมายเลขหนึ่งก็คือ think of idea ก็คือเกิดจากมีปัญหา มีรูปอยู่ 6 รูปนะฮะใน 6 รูปต้องเรียงลำดับนะครับ ก็คือ think of an idea ต้องมีความคิดปัญหาเกิดปัญหาก่อน คิดนู่นนี่นั่นทำไมถึงเป็นอย่างนั้นทำไมถึงเป็นอย่างนี้ ขั้นตอนต่อไปก็คือ research your topic ก็คือต้องไปศึกษาค้นคว้า สืบค้น หาความรู้ในสิ่งที่เราเกิดปัญหาเหล่านั้น ขั้นตอนที่ 3 ก็คือออกแบบ plan your experiment ก็คือออกแบบในการค้นคว้าหาความรู้ก็คือออกแบบการทดลอง ขั้นตอนต่อไปก็คือ experiment ก็คือทำการทดลอง เมื่อทำการทดลองปุ๊บ ขั้นตอนที่ 5 ก็คือ collect and record data ก็คือนำผลข้อมูลเหล่านั้น มาเช็คหาความถูกต้องมาหา analysis มาวิเคราะห์ สุดท้ายก็ come to conclusion ก็คือหาข้อสรุปที่เกิดขึ้น นี่คือผังของภาพพวกฝรั่งนะครับ แต่ถ้าเราไปคิดในรูปแบบของกรอบของนักวิทยาศาสตร์คนไทยก็วาง step ไว้อย่างนี้นะครับ เผชิญปัญหากำหนดขอบเขตของปัญหาตั้งสมมติฐานออกแบบการทดลองและก็ทดลอง วิเคราะห์ข้อมูล จากนั้นก็สรุปผลถ้ามันไม่ fail ก็คือย้อนกลับ มาใหม่ มาตั้งสมมติฐานใหม่ จนกระทั่ง สรุปแล้วได้ทำซ้ำหลายๆครั้ง จนได้ข้อเท็จจริงคือความรู้ ก็คือเกิดใหม่เกิดเป็นกฎเกิดเป็นทฤษฎีอะไรขึ้นมา อันนี้คือกระบวนการนี้เขาเรียกว่า scientific method นะครับ อันที่สองก็คือนักวิทยาศาสตร์จะต้องมีเจตคติทางวิทยาศาสตร์ scientific attitude คุณลักษณะนิสัยของการเป็นนักวิทยาศาสตร์ก็คือหนึ่ง จะต้องเป็นคนอยากรู้อยากเห็น ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นทำไมถึงเป็นอย่างนี้ ช่างคิดช่างสงสัย ไม่ใช่ว่าก็ช่างมัน แล้วแต่มัน อันนี้ไม่ใช่คุณลักษณะนิสัยเลยของนักวิทยาศาสตร์ สองมีความเพียรพยายาม มีความอดทน เพียรพยายาม ค้นคว้าหาความรู้ ทำแล้วมันไม่ได้ก็ต้องมีความพยายาม เป็นคนมีเหตุมีผล อันนี้เขา พยายามที่จะ นำอธิบายอย่างมีเหตุมีผลก็คือกระบวนการทั้ง ที่มาที่ไปมันเป็นยังไง เป็นเหตุเป็นผล อย่างที่ว่าทำไมฝนถึงมันตก บางคนว่าเพราะกบมันร้อง อันนี้มันไม่มีเหตุผล มันต้องอธิบายอย่างมีเหตุมีผลมีหลักการว่า ฝนตกเพราะเกิดจากไอ้น้ำ ที่อยู่ในแหล่งน้ำในพื้นดิน หรืออยู่ในชั้นบรรยากาศระเหยขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศ เกิดการรวมตัว และควบแน่น กลายเป็นหยดน้ำแต่วัตถุใดๆต่างๆ ก็ตามอยู่ภายใต้แรงโน้มถ่วง หยดน้ำที่อยู่ชั้นบรรยากาศมันมีน้ำหนัก มันก็ถูก ตกลงมา ถูกแรงดึงดูดตกลงมากลายเป็นฝน อันนี้ก็คืออธิบายอย่างมีเหตุมีผลอย่างมีหลักการ ไม่ใช่ว่าฝนตกประกบมันร้องอันนี้ไม่ใช่นะครับ ต้องมีความซื่อสัตย์ตนเองในการทดลองผลที่ได้ต้อง ถูกต้อง อย่าเมคข้อมูลนะครับ จากนั้นต้องเป็นคนมีระเบียบรอบคอบ ทำอะไรอย่างมีระบบระเบียบ นะครับสุดท้ายก็คือต้องเป็นคนที่มีความใจกว้าง ยอมรับฟังความคิดเห็นจากคนอื่น ดังนั้นเวลาเราทำการทดลองเราก็ต้องไปนำเสนอผลการทดลองเหล่านี้ ไปวิพากษ์ ไปรับฟังคำวิพากษ์จากความคิดความเห็นของคนอื่น เพื่อจะมาปรับปรุงใน งานของตัวเองหรือในผลงานของตัวเองนั่นเองนะครับ ต่อไปอันที่ 3 ก็คือทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ scientific skill อันนี้เราพูดไปแล้ว นะครับ2ทักษะ ซึ่งจริงๆในปัจจุบันมันมีอยู่14 ทักษะ นะครับ ไอ้ 14 ทักษะนี้ก็จะเป็นทักษะขั้นพื้นฐานที่เรียกว่า basic Process skill นะครับ ก็มีอยู่ 8 ทักษะด้วยกัน ก็คือทักษะการสังเกต observing นะครับ อันที่ 2 ก็คือทักษะการวัด measuring อันที่ 3 ก็คือทักษะการจำแนก หรือจัดประเภทสิ่งของ classifying ทักษะที่ 4 ก็คือทักษะการใช้ความสัมพันธ์ระหว่าง space กับ space และ space กับเวลา using space 5 ทักษะการคำนวณและการใช้จำนวน using number 6 ทักษะการจัดกระทำและสื่อความหมายของข้อมูล communicating อันที่ 7 ก็คือทักษะการลงความคิดเห็นของข้อมูล inferring สุดท้ายที่ 8 ก็คือทักษะการพยากรณ์คือ predict นะทีนี้เราก็จะมาพูดถึงทักษะอันที่ 3 ต่อมาดูวิดีโอต่อนะครับ จากคราวที่แล้ว ขึ้นทักษะที่ 3
ที่ 3 ทักษะการจำแนกประเภท ทักษะการจำแนกประเภท หมายถึง ความสามารถในการแบ่งพวก หรือเรียงลำดับสิ่งของโดยมีเกณฑ์ เกณฑ์ในการแบ่งอาจจะใช้ความเหมือน ความแตกต่าง หรือความสัมพันธ์อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ ตัวอย่างที่ 1 การจำแนกประเภทของสัตว์ ได้แก่ สัตว์บก สัตว์น้ำ สัตว์ครึ่งน้ำครึ่งบก หรือแบ่งเป็น สัตว์เลี้ยง สัตว์ป่า การจำแนกโดยอาศัยอาหารเป็นเกณฑ์ ได้แก่ สัตว์กินเนื้อ สัตว์กินพืช การจำแนกโดยอาศัยลักษณะเป็นเกณฑ์ ได้แก่ สัตว์สี่เท้า สัตว์สองเท้า และสัตว์ไม่มีเท้า ตัวอย่างที่ 2 การจำแนกประเภทของผลไม้ ตัวอย่างเช่น มีผลไม้อยู่ชุดหนึ่ง ได้แก่ แอปเปิ้ล มะขาม มะยม ส้มโอ เราจะจำแนกอย่างไร ในเบื้องต้น เราต้องกำหนดก่อนว่าเราจะใช้อะไรเป็นเกณฑ์ในการจำแนก เช่น เราจะเรียงลำดับโดยอาศัยขนาดเป็นเกณฑ์ โดยเรียงจากใหญ่ไปหาเล็ก ผลที่ได้ก็คือ ส้มโอ แอปเปิ้ล มะขาม มะยม จำแนกโดยอาศัยลักษณะของใบเป็นเกณฑ์ จะได้ พืชใบเลี้ยงเดี่ยว ได้แก่ แอปเปิ้ล ส้มโอ พืชใบเลี้ยงคู่ ได้แก่ มะขาม มะยม นอกจากจะต้องมีทักษะในการจำแนกประเภทแล้ว ต้องมีความสามารถ ในเรื่องเรียงลำดับหรือแบ่งพวกสิ่งต่างๆ จากเกณฑ์ที่ผู้อื่นกำหนดให้ได้ เรียงลำดับหรือแบ่งพวกสิ่งต่างๆ โดย
โอเคครับผม ก็ โอเคครับผม ก็มีแบบฝึกหัด นะครับจากเอกสารที่ได้ส่งไปให้โหลดนะครับถึงการจัดจำแนก โดยจะมีสัตว์ นะ ดังภาพนะครับ อยู่ 16 ชนิด ก็ เราจะใช้เกณฑ์อะไรจำแนกว่าสัตว์ไหนเป็นสัตว์ปีกสัตว์ไหนเป็นสัตว์สี่เท้าสัตว์ไหนเป็นสัตว์เลื้อยคลานสัตว์ไหนเป็น กลุ่มของพวกแมลง อันนี้ก็นักเรียนก็ ลองฝึกทำดูนะครับคงใช้เวลาไม่นานนะใช้เวลาประมาณ 3 นาทีในการแยกแยะ ของสัตว์เหล่านี้ นะครับนี่ก็คือทักษะอันที่ 3 ก็คือ ทักษะการจัดจำแนกประเภท ต่อไปขึ้นทักษะการ คำนวณ นะครับ ขอไปทักษะการหาความสัมพันธ์ระหว่าง space กับ space และ space กับเวลา นะครับ
หน่วยที่ 4 ทักษะการหาความสัมพันธ์ระหว่าง space กับ space และ space กับเวลา ทักษะการหาความสัมพันธ์ระหว่าง space กับ space หมายถึงความสามารถในการหาความสัมพันธ์ระหว่าง space กับ space ของวัตถุ ได้แก่ ความสัมพันธ์ระหว่างรูปทรง1มิติ 2 มิติ และ 3 มิติ ความสัมพันธ์ระหว่างตำแหน่งที่อยู่วัตถุอันหนึ่งกับวัตถุอีกอันหนึ่ง ความสามารถที่แสดงให้เห็นว่าเกิดทักษะการหาความสัมพันธ์ระหว่าง space กับ space ได้แก่ การบ่งชี้รูปทรง3มิติกับ2มิติได้ บอกตำแหน่งหรือทิศทางของวัตถุ ทักษะการหาความสัมพันธ์ระหว่าง space กับเวลา หมายถึง ความสามารถในการหาความสัมพันธ์ระหว่างรูป1มิติ 2มิติ และ3มิติ รวมทั้งความสามารถในการระบุรูปทรง ขนาด ตำแหน่ง และทิศทางการเคลื่อนที่ของวัตถุ ที่เวลาต่างๆ เช่น ความสัมพันธ์ระหว่างขนาดของน้ำแข็งที่เปลี่ยนแปลงในเวลาต่างๆ ความสัมพันธ์ระหว่างขนาดของพืชที่เจริญเติบโตในเวลาต่างๆ การครองที่ของวัตถุโดยทั่วไปแล้วจะมี 3 มิติหรือ 3 แนว วัตถุมี 1 มิติ เป็นวัตถุที่มีความยาวอย่างเดียว เช่น เส้นด้ายเล็กๆ วัตถุมี 2 มิติ เป็นวัตถุที่มีความยาว ความกว้าง เช่น แผ่นกระดาษแผ่นเดียว วัตถุที่มี 3 มิติ เป็นวัตถุที่มีความยาว ความกว้าง ความหนา หรือความสูง เช่น กล่องต่างๆ ค่ะ จบแล้วค่ะ
อันนี้ก็จบทักษะที่ 4 นะครับ ก็คือทักษะการหาความสัมพันธ์ระหว่าง space กับ space และ space กับเวลามาดูเอกสารที่ได้รับแจกให้นะครับ space กับ space กับ space และเวลา อันนี้เขาก็ถามภาพของคนในแผ่นฟิล์ม มันเป็นกี่มิติ อันนี้เราก็ให้นักเรียนทำเครื่องหมายนะครับ ติ๊กถูกไว้ลงหน้าข้อคำถามว่า1ถึง16 เหล่านี้มันเป็นวัตถุกี่มิติ อันนี้ก็ใช้เวลา จากนั้นก็มีคำถามหาว่าความสัมพันธ์ระหว่างสเปซกับเวลาตรงนี้ก็คือต้องมีการคำนวณดูนะระยะทางที่เกิดขึ้นในการพายเรือจากบ้านไปถึงบ้านเพื่อนเนี่ยใช้เวลากี่นาที ก็คือหาความสัมพันธ์ระหว่างสเปซกับเวลานะครับ อันนี้ก็ลองฝึกทำดูนะครับ ต่อไปขึ้นทักษะที่ 5 ก็คือทักษะการคำนวณนะครับเนี่ยย้อนมานะ ทักษะการคำนวณอันนี้รู้สึกต้องปริ้นเอาเอกสารมา แล้วก็ลองมาคำนวณดูนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ